พี่กุ้งกดสิวเองนะคะ เคสนี้พี่กุ้งกดสิวมากดสิวอุดตันให้ให้เราได้ดูนะคะ ในกรณีที่ เป็นสิวอุดตันหัวปิดหรือว่าสิวหัวขาว สิวแบบนี้เกิดขึ้นใหม่นะลูกนะ เนี่ยหัวมันจะขาวๆเล็กๆเนี่ยเห็นไหม จะเป็นน้ำแตกๆ ยังไม่ได้ฝังนาน อืม เห็นไหมมันจะนิ่มๆ สิวเหล่านี้นะคะ ปัจจัยของการเกิดก็คือเกิดจากการใช้ครีม กลุ่มขาว แล้วพอใช้ปุ๊บนะคะ ถ้าใครลองสังเกตผิวตัวเองดีๆ ถ้าขึ้นเป็นเม็ดๆ ขาวๆนูนๆ แบบเคสนี้ ให้รีบมากด ถ้าเรารีบกดออกก่อน ที่เขาจะอักเสบ เขาก็จะไม่ทิ้งรอยดำนะคะ ไวๆหน่อยนะลูกนะ เงยหน้าขึ้นลูก เห็นไหม ใหม่นะลูกเนี่ย นิ่มๆ พี่กุ้งจะหายใจแรงนิดนึงนะคะ ให้สังเกตว่าเวลาที่เรากดออก ในเม็ดที่เรากดหัวขาวๆเขาก็จะยุบและแห้ง และหายไปเลย พวกนี้เขายังไม่ฝัง ยังไม่ถึงขั้นกินผิวนะคะ ถ้าเรากดออกได้ไวนะ แต่ส่วนการกด กี่ครั้งหาย ก็อยู่ที่ปริมาณสิวที่เป็นนะลูกนะ ถ้าสิวจำนวนมากเม็ด จำนวนครั้งก็จะมากหน่อย แล้วก็ทุกครั้งค่ะลูกหลังจากการเคลียร์สิวเรียบร้อยนะคะ เราจะเช็ดทำความสะอาดผิว ด้วยน้ำตบผักเอนไซม์พืชเช็ดทำความสะอาดผิวนะคะ เพื่อลด ทำความสะอาดผิวกระชับรูขุมขนลดความมันให้ผิวนะคะ แล้วก็จะมาร์กนะคะ ของน้องก็คือจะใช้ตัวละลายหัวสิว จะทำให้หัวสิวหลวมกดง่ายฆ่าเชื้อสิว มาร์กสาหร่ายลดสิว ช่วยลดการอักเสบ การแดงการระบมของผิวสร้างผิวให้แข็งแรง ลดการเกิดสิวใหม่ ทาครีมยางลบนะคะ ตัวนี้จะช่วยทำให้ผิวที่เป็นรอยช้ำรอยจ้ำม่วง ไม่ทิ้งรอยสิว แล้วก็แต้มด้วยน้ำโสมแต้มสิว ลดการอักเสบของผิวหลังจากการกดสิวค่ะ เจอกัน อี พี หน้านะคะ ขอบคุณค่ะ